จบรักนางเอก 11 ปี หนีเฝ้าสาวเบลเยียมรับ 15 ล้าน ตองกวินทร์ ยอมรับปลื้มมานาน ไม่ปิดกั้นลุ้นเดินหน้าจีบนางงามตองกวินทร์และดาราสาวมะนาวสอนศิลป์เคยคบหาดูใจในสถานะแฟนมาเป็นเวลายาวนานถึง 11 ปี ก่อนจะแยกทางกันไปในช่วงปี 2563 และหวนกลับมาคุยกันอีกครั้งในปี 2565 ได้เผยว่าเธอและอดีตคนรักได้กลับมาคุยกันจริง ส่วนสถานะจะเป็นแบบไหนให้อนาคตเป็นคำตอบ ตองกวินทร์มีคุยกันบ้างครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยส่วนตัวแล้วมะนาวก็ทำงานเยอะ ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาเลย เขามุ่งในการสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเอง และเขาก็ต้องดูแลครอบครัวของเขาด้วย ดีแล้วครับที่เขาโฟกัสตรงนั้นก่อน แล้วผมก็อยากจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองตอนนี้ด้วย คือเหมือนตอนนั้นกลับมาในช่วงงานของพ่อผมด้วย เขาก็ให้กำลังใจมา ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ก็ไม่ได้อยากจะกดดันทั้งสองฝ่าย ก็ขอให้เป็นเรื่องตามเวลาไป อย่างที่บอกว่าตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายไปมุ่งมั่น มีสมาธิกับการทำงาน ทั้งตัวเขาและตัวผมก็มีงานค่อนข้างเยอะครับ แต่เรื่องของตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะศึกษาดูใจกับคนอื่น ก็ไม่อยากจะไปกดดันใครทั้งหมดเลย ล่าสุดเรียกได้ว่าแฟนคลับจิ้นหนักมากสำหรับตองกวินทร์และมารีญา หลังจากที่ทั้งคู่ได้มีโมเมนต์ร้องเพลงร่วมกัน ซึ่งเคมีทั้งคู่ก็เข้าสุดๆ จนแฟนๆหลายคนต่างเชียร์ให้ทั้งสองพัฒนาความสัมพันธ์ ตองกวินทร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตนเองได้ติดตามมารีญามาตั้งแต่ตอนประกวด Miss Universe และชื่นชอบในการตอบคำถาม เพราะมองว่ามารีญาเป็นคนที่ตอบคำถามแล้วมี Impact ต่อสังคมวงกว้าง แต่หลังจากที่ร่วมร้องเพลงในรายการด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อกัน เพราะอยู่คนละวงการ แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกันอีก ส่วนเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ตนเองไม่ได้คิดเรื่องนั้นเท่าไหร่ ตนเองก็เพิ่งรู้จักกับมารีญาจริงๆในวันนั้นเอง และมารีญาก็ไม่ได้รู้จักตน แต่ถ้าได้ร่วมงานกันบ่อยๆ ได้รู้จักกันมากขึ้น ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีในการร่วมงาน สถานะหัวใจตอนนี้ยอมรับมีคนคุย แต่ยังไม่ถึงขั้นเปิดใจขนาดนั้น ถามว่าโสดไหม คือเป็นธรรมดาที่ต้องมีเพื่อนคุยครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดใจอะไรขนาดนั้น ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันครับ ไม่กล้าจีบ โอ้โห ผมว่าเราทำหน้าที่ของเรา ทำงานของเรา ถ้ามีโอกาสเจอเขา ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้ร่วมงานกันครับ ด้านมารีญาตอบว่าเขาก็เชียร์ไปค่ะ เชียร์ขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องเชียร์ต่อไป ซึ่งทางตองเป็นคนที่น่ารักมาก วันนั้นเขาพาคุณแม่มาด้วย เหมือนมารีญาเลย เป็นสเปคหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ เราไม่รู้จักเขาเลย และยังไม่เชื่อว่าเขาติดตามเราตลอดตั้งแต่ประกวด แต่ชอบตรงที่เขาเป็นคนเก่ง ตองกวินทร์ มูลค่าอยู่ที่ 400,000 ยูโร หรือประมาณ 15 ล้าน หลังจากย้ายทีมไปเฝ้าเสาให้ฝั่งเบลเยียม มีสัญญา 5 ปีเต็ม นับตั้งแต่ 10 มกราคม 2018 ถึง 30 มิถุนายน 2023